สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ติดตามนายหัวน้อยนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็น้องคนไทยนะครับแล้วก็น้องคนไทยที่ที่นประเทศกัมพูชาแห่งนี้นะครับวันนี้ผมเองนายหัวน้อยนะครับซึ่งก็เป็น CEO แบรนด์พันธุ์มะละกอกรอบไส้น้ำมันนะครับวันนี้เราไาอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับซึ่งมาหาน้องลักนะครับคนหนึ่งนะครับค่อมีแนวความคิด มีทักษะทักษีที่ดีมากนะครับในการทํางานในการใช้ชีวิตนะครับก็เลยมาสาหารือกันนะครับว่าเราจะขยายธุรกิจกันอย่างไรที่ประเทศกัมพูชาครับแล้ววันนี้น้องเขาก็มาอยู่กใได้ๆผมนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเขาแนะนําตัวเองนะครับแล้วก็ทูกคุยถึงบทบทความเป็นประเทศกัมพูชาครับขอบคุณม่อู้ชครับขอบคุณคอารูใหม่อนบาความที่เราทำชี้ให้บาได้ชี่อเชที่สูง អរគុណបងប្អូនប្រជាជនកម្ពុជាទាំងអស់គ្នាហើយនេះខ្ញុំបានជាលោនជាដើមការលើកទឹកដែលយើងយកនៅអឺគំនិតទៅកកມືទៅជាដើម្បីបងប្អូនចាប់បានអ្វីមួយដែលមានខ្លាំងហើយដើម្បីបងប្អូនជា online ទៅហៅបងប្អូនចាប់ពីទៅ program ការជួយទៅលើបងប្អូនជាការជាមួយបងប្អូនដែលគាត់ បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅអាជីវកម្មរបស់យូររ៉ូសម្រាប់កម្ពុជារបស់យើងហើយជាជួញខ្ញុំជាអបអរសាទរដល់បងប្អូនខ្ញុំដែលខ្ញុំបានឆ្លាញ់និងគោរពការតរួមជាបងប្អូនប្រជាជនហើយមកទូទាំងប្រទេសទាំងនានាទាំងតូចតែមួយកັນកម្ពុជាប្រព័ន្ធនេះក៏បានលើរិចសម្រាយហើយនិងមានដំណើរការល្អទៅដល់បងប្អូនប្រជាជនកម្ពុជាក្នុងញៀម A chi meta, trông cano chi cap, toa the way chi chum, uh, overtong, the little cap atom, từ the little chi people sạch, jumping out of the chin, doesn't bắt the song bong chi in the canyon, bong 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 ดูาราบบงั hmm. 是是是是้งใชไหมบี่บอาอครับก็ขอบคุณหรื่เป็นน้องชายน้องรักคนหนึ่งนะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันที่ของประเทศไทยนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าคนเรากว่าจะพบกันได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับน่าจะเป็นเรื่องของมุลวัฒนาและก็สีเสมอกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่โอกาสต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับนายกับน้อยณประเทศกัมพูชาครับ ัดีครับ